ยี่สิบเอ็ดวันนี้อนุญาตให้ตัวเองรวยจ้าค่ะ มาค่ะสวัสดีทุกคนเลยมา ยี่สิบเอ็ดวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนสำหรับใครนะที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เคยเจอกันนะหรือยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดูดหรือยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ยังไม่คิดที่จะเริ่มเฮ้ยชีวิตกูมันดีได้มากกว่านี้เฮ้ยชีวิตกูเนี่ยมันมีความสุขได้มากกว่านี้เฮ้ยชีวิตกูเนี่ยมันมีอิสระได้มากกว่านี้ หลายๆคนอยากมีชีวิตอิสระอยากมีชีวิตที่สบายมีความสุขแต่ ติดโน่นนี่นั่นนี่นั่นติดอย่างเดียวที่คุณติดเลยคือความขี้เกียจ บอกตรงๆเลยอันนี้ใครจะโกรธก็แล้วแต่นะคะบอกตรงๆนะคะเพราะ ความขี้เกียจนี่แหละมันทำให้เราอะไม่ก้าวข้ามผ่านอะไรไปเลย จริงไหมถามตัวเองดูนะคะวันนี้ค่ะยี่สิบเอ็ดวันคอร์สนี้นะคะที่ครูสิตาแนะนำแบ่งปันเนี่ยเกดเรียนกับครูสิตามานะคะตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะ มันทำให้เราเกิดผลลัพธ์ แล้ววันนี้เกดอยากจะออกมาแบ่งปันทุกคนยี่สิบเอ็ดวันเกดตั้งใจที่จะแบ่งปันทุกคนนะคะติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปพร้อมๆกันเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคไหมนะคะใครไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะคะเอาที่เบิกบานนะคะเกดได้ผลลัพธ์มาแล้วก็อยากออกมาบอกทุกคนวันนี้ค่ะจะทำเป็นคลิปสั้นจะไม่พูดอะไรยาวเหยียดโอเคไหมเพื่อเอาเวลาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตกันนะคะเริ่มแรกเลยค่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือ อนุญาตให้ตัวเองน่ะเชื่อก่อน เริ่มเชื่อก่อนค่ะเริ่มมีความเชื่อก่อนค่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดก่อนในความเชื่อของเรา อดีตค่ะจะเคยเชื่อมาแบบไหนชีวิตกูรวยไม่ได้หรอกชีวิตกูแม่งเป็นหนี้มาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วชีวิตกูไม่มีทางรวยหรอกเนี่ยคุณต้องเริ่มเปลี่ยนก่อนเลย โอเคไหมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะเปลี่ยนเลยค่ะความคิดนี้ที่เรายังมีอยู่นะคะตัดมันออกไปค่ะ ความคิดนี้ cancel ขอ cancel อนุญาตอนุญาตให้ตัวเองรวยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปบอกใครคะบอกตัวเอง บอกตัวเองค่ะไม่ต้องไปบอกใครเลยค่ะเปลี่ยนคนเดียวเปลี่ยนกับเราคนเดียว อยู่ในห้องเรานี่แหละไม่ต้องไปบอกใครโอเคไหมบอกตัวเองคนเดียวค่ะอนุญาตให้ตัวเองรวยซะอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าชีวิตเรามันจะดีขึ้น ถ้าคุณไม่เชื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้น มันไม่มีทางไปต่อได้ ชีวิตคุณก็อยู่แบบนั้น เคยทำอะไรก็จะทำอยู่แบบนั้นสวัสดีทุกคนค่ะนะคะสวัสดีพี่สายไลด้วยนะคะอืมเริ่มจากอนุญาตแล้วก็เชื่อว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะ ความเชื่อมันยังไม่ได้ว่าเราจะรวยว่าเราจะเป็นเศรษฐีความเชื่อมันยังไม่ได้แต่ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ มันเริ่มใกล้กับชีวิตเรามากขึ้นถูกป่ะอ่าเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นมันจะดีมากดีน้อยดีเร็วดีช้าเรายังไม่รู้ถูกไหมหลายๆคนเป็นแบบนี้ค่ะยังติดอยู่กับความคิดที่แบบว่า มันยังมองไม่เห็นอนาคตมันก็เลยไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยนะคะเกดเคยเป็นค่ะแต่ถ้าเราลองเชื่อ ว่าชีวิตเราจะดีขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันมีสิทธิ์เป็นไปได้เว้ย เรามีสมมุติเรามีร้อยหนึ่งเราเชื่อว่าเราจะเริ่มมีห้าร้อยอ่ะชีวิตดีขึ้นไหมจากร้อยเป็นห้าร้อยชีวิตดีขึ้นไหมอ่ะแล้วพอจากห้าร้อย up level เป็นพันหนึ่งเฮ้ยชีวิตกูเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าให้เราเชื่อ ว่าเรามีร้อยหนึ่งแล้วกูจะมีล้านหนึ่งอย่างเงี้ยความเชื่อมันอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะเราไม่เคยมีถูกปะ แต่ถ้าเราเริ่มทำได้แล้วมันจะเริ่มเชื่อได้มากขึ้น up level ความเชื่อได้มากขึ้น อ่านะคะสิ่งต่อมาค่ะคือคุณจะต้องเชื่อในทุกเรื่องราวชีวิตไม่ว่าจะด้านการงานการเงินสุขภาพความรักความสุขการคืนสู่สังคม ชีวิตจริงเป็นแบบไหนให้เราทิ้งเอาไว้ตรงนั้นค่ะ ให้เราทิ้งเอาไว้ตรงนั้นกองไว้ข้างๆก็ได้เออถ้ายังรักยังคิดถึงมันอยู่กองมันไว้ข้างๆแต่ให้เราเชื่อว่าเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราอยากมีชีวิตดีขึ้นแบบไหนคะ เราอยากมีชีวิตดีขึ้นอ่ะสมมุติว่าตอนนี้เรามีเงินเดือน หมื่นหนึ่ง อ่ะเราอยากมีเงินเดือนสักเดือนละแสนหนึ่ง ก็ให้เราเชื่อไปเลยว่าเรามีเรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหมแล้วคุณก็คิดเลยเชื่อมันจะเชื่อยังไงคะแล้วมันจะทำยังไงอะคะคุณลองคิดว่าคนที่เขามีเงินเดือนแสนหนึ่งน่ะเขาใช้ชีวิตยังไง เอาไม่เอาคนติดหนี้นะไม่เอาคนที่แบบว่ามีเงินเดือนเยอะแต่บัตรเครดิตก็เยอะตามอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> นะคะเออสวัสดีคุณแพนแสนล้านค่ะ นะให้เราเชื่อแบบ คนที่เขามีเงินเดือนแสนหนึ่งเขาใช้ชีวิตยังไงเขามีหน้าตายังไงนะเขาแต่งตัวยังไงนะเขามีความสุขยังไงนะ ตอนแรกๆที่เราจะเปลี่ยนชีวิตอะค่ะเราต้องสวมการเป็นก่อนครูสิตาสอนอยู่เสมอนะคะว่าให้เราสวมการเป็นก่อนให้เราเป็นแบบนั้นไปเลยให้เราหลอกจักรวาลบางคนอาจจะบอกหลอกตัวเองหรือเปล่ามโนหรือเปล่า ถ้าคิดแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตไปอยู่เฉยๆโอเคปะคนเราเนี่ยอย่างเกดเนี่ยนะคะอยู่บ้านทำไมต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้อ่า เราเชื่อเราสวมการเป็นว่าจะมีชีวิตที่ดีลองดูละครดิ คนรวยอ่ะในบ้านหลังใหญ่ๆคฤหาสน์อ่ะ คนที่เป็นเจ้าของอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมมีมาใส่ผ้าถุงอยู่บ้านไหม อืม เราแบบนั้นอ่ะเราเล่นละครชีวิตแต่มันเป็นชีวิตจริงอ่ะ ในชีวิตทุกๆคนค่ะก็เล่นละครกันหมดแล้วค่ะแต่มันคือเล่นละครแบบชีวิตจริง ให้เราสวมการเป็นไปเลย อ่านะคะโอเคไหมนะให้สวมการเป็นไปเลยว่าเราอยากมีชีวิตแบบนี้ว่าเฮ้ยเราอยากใส่เสื้อผ้าแบบนี้เว้ยทำไมอยู่บ้านอ่ะบ้านของเราเองอ่ะเสื้อผ้าเงินเราก็ซื้อเองอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ใครคนอื่นก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับเราโอเคไหมเราสวมการเป็นค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นแบบนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เชื่อไปเลยค่ะยี่สิบเอ็ดวันนี้ค่ะนะคะเกดจะออกมาแบ่งปันทุกๆคนเลยนะคะในคอร์สของครูสิตานี้เนาะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะจะแบ่งปันทุกๆคนนะแล้วไปดูผลลัพธ์กันจริงๆแค่สามวันอะถ้าตั้งใจทำจริงๆนะสามวันหรือเกียร์เกดเองอะวันเดียวที่เกดเรียนครูสิตานะวันแรกเกดก็ได้ผลลัพธ์แล้วนะ เกดเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยถ้าตั้งใจและทำตามนะคะแล้วรู้สึกตามนะคะสำคัญเลยคือต้องรู้สึกตามเกดเชื่อว่าทุกๆคนก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันไม่ต้องรอสามวันโอเคไหมเออนะคะให้เชื่อไปเลยว่าเราจะมีชีวิตแบบไหนเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราเชื่อไปเลยว่าเรามีชีวิตแบบนั้นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องสนใจ เสียง รอบข้างโอเคปะ เสียงได้ยินชัดเจนนะคะไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้าง คนรอบข้างจะหาว่าบ้า คนรอบข้างจะหาว่าเพ้อเจ้อ คนรอบข้างจะหาว่าอีนี่แม่งมโนอีนี่แม่งฝันปล่อยค่ะ แบบเนี้ยเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้เกดเจอมาหมดแล้วนะคะแล้วคนที่เขาเปลี่ยนชีวิตทุกคนก็เจอมาหมดแล้ว มันเป็นแบบนั้นไม่ใช่แค่ความเชื่อ มันเป็นแบบนั้นจริงๆคนที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาจะเจอค่ะคนที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาจะเจอแบบนี้เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ค่ะ ว่ามีคนมาบอกว่าบ้าเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย เจอมาหมดค่ะแต่มันขึ้นอยู่กับเรา จะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเรา จะโฟกัสที่เป้าหมายของเรา หรือจะโฟกัส ปากหอยปากกูรอบข้างเสียงหมาเห่ารอบข้าง ชีวิตเราโฟกัสอะไรคุณเลือกเองโอเคปะ เออนะคะเลือกเองค่ะนะทุกอย่างขนาดเลือกแฟนยังเลือกเองเลยเลือกจะไปเที่ยวยังเลือกเองเลยไม่ต้องถามใครเลยอันนี้เลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตเลือกที่จะมีชีวิตดีๆทำไมต้องรอถามสามีทำไมต้องรอถามแม่ถามพ่อทำไมต้องรอถามเพื่อน เพื่อเพื่ออะไรคะ เอออันนี้มันเป็นข้ออ้างของคนที่ขี้เกียจ มันเป็นข้ออ้างของคนที่ขี้เกียจค่ะ ถามตัวเองเลยว่าเกดพูดจริงไหมนะคะลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ตอนนี้เหตุการณ์สถานการณ์เป็นยังไงเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงโรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงไม่ต้องสนใจแค่เราลุกขึ้นมาเมื่อเช้าค่ะขอเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อเช้าเกดขับรถไปตลาด ผ่านแม่ค้าสองคน แม่ค้าสองคนคุยกันนะคุยกันเขาก็บ่นนะเขาก็บ่นขายนี่ขายไม่ดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปขายนั่นแหละเดี๋ยวไอ้นี่ก็ขายไม่ดีอยากไปขายนั่นดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปขายผักดีกว่าขายลอตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนไปขายผักอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาก็พูดกันเนาะแม่ค้าอีกคนนึงค่ะ แม่ค้าอีกคนนึง นั่งฟัง คนที่พูด เนี่ยคนที่บ่นเนี่ยแม่ค้าอีกคนนึงนั่งฟังแล้วก็นั่งยิ้ม นั่งยิ้มแล้วก็มองไปที่อื่นเกดแบบเกดรู้สึกเหมือนเห็นตัวเอง <laughs> รู้สึกมันเห็นตัวเองที่แบบว่า เฮ้ยรู้สึกแม่ค้าคนนี้โคตรเจ๋งเลยอะคือเขาไม่เขาไม่สนใจฟังเสียงพร่ำบ่นที่มันจะทำให้ชีวิตเขาจิตตกอะเออส่วนไอ้คนเนี้ยที่พร่ำบ่นพูดเนี่ยก็พูดไม่หยุดขนาดเห็นเขายิ้มหันไปทางอื่นเลยก็พูดไม่หยุด นะเออเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นเนาะเนาะเศรษฐกิจเนาะไหนจะโลกนี่อีกทำให้เราขายไม่ดีเนาะ เป็นยังไงคะสองคนนี้ สองคนนี้เรามองเห็นดูว่าเราเป็นคนแบบไหน ถ้าตอนนี้คุณที่คิดจะเปลี่ยนชีวิต คุณลองมองแม่ค้าสองคนนี้ ว่าคุณตัวคุณอะเป็นแม่ค้าแบบไหน คุณอะเป็นคนแบบไหน แล้วคุณคิดจะเปลี่ยนไหม คุณคิดจะเปลี่ยนตัวเองไหม เห็นปะ คือเกดอะได้ยินเขาพูดนานเพราะรถมันติดไงเพราะเกดรถติดรถข้างหน้ารถใหญ่เกดขับมอไซค์ไปตลาดไงเกดก็เลยได้ยินแล้วเกดก็มอง เออพี่คนนั้นแม่งเจ๋งว่ะน่าคุยด้วยมากเลยเออแต่ก็ต้องขับรถกลับบ้าน นะ เนี่ยแหละค่ะมาย้อนดูตัวเราเองได้ค่ะ เออหลายๆคนลองฟังที่เกดเล่าเรื่องแม่ค้าสองคนเนี้ยอีกคนพร่ำบ่นจังเลยแล้วก็เครียดแล้วก็จิตตกแต่อีกคนยิ้ม หันไปมองที่อื่นแล้วก็ยิ้มแบบไม่อยากฟังแต่กูไปไหนไม่ได้ไงต้องนั่งเฝ้าร้านไงเออแต่เขาก็ไม่เอาใจเขาไปสนใจเห็นไหม แต่ถ้าใครเผลอมาบอกว่าเออใช่จริงอะแหละนั่นน่ะคุณรับพลังงานลบไปแล้ว นั่นน่ะคุณรับพลังงานลบไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกับคุณไปเซเยสกับสิ่งที่เขาพูดแล้วชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละโอเคป่ะ เออนะคะวันนี้ค่ะจงคิดว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีมากเลย เชื่อว่าเราเป็นคนโคตรจะโชคดีวันนี้มาที่ความเชื่อล้วนๆเพราะเราต้องเปลี่ยนที่ความเชื่อเปลี่ยนที่ความคิดก่อนใครที่จะเปลี่ยนชีวิตโอเคป่ะนะคะเริ่มที่ความเชื่อคิดว่าเราเป็นคนโคตรโชคดีทั้งๆที่เหตุการณ์สถานการณ์ชีวิตเราไม่เคยเจอปาฏิหาริย์อะไรเลย เราก็เชื่อไปว่าเราโคตรโชคดีเลยเมื่อก่อนน่ะเกดคิดแบบนี้นะเมื่อก่อนน่ะก่อนที่จะเจอรู้จักเรียนรู้กับครูสิตานะเกดคิดว่าชีวิตเราไม่เคยมีปาฏิหาริย์อะไรเขาเลยเวลาคนพูดว่าเฮ้ยเนี่ยพี่โชคดีมากเลยพี่แบบโคตรโคตรปาฏิหาริย์เลยเนี่ยเนี่ยมาเจอเรื่องนี้ทำสิ่งนี้แล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ยเกดก็จะพูดตลอด เวลามีใครมาเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังเกดก็จะพูดตลอดว่าโหชีวิตเกดแม่งไม่เคยเจอปาฏิหาริย์เลยอยากได้อะไรก็ต้องทำเงิน อยากได้เงินเยอะๆก็ต้องแบบเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออเกดพูดแบบนี้ตลอดแล้วเกดก็ไม่เคยเจอปาฏิหาริย์จริงๆในชีวิตขอพรอธิษฐานขอพรอะไรเขาก็ไม่เคยได้ แต่พอมารู้จักครูสิตาค่ะต้องขอขอบคุณครูสิตาก่อนเลยนะคะพอมารู้จักครูสิตาค่ะ แล้วเรียนรู้กับเขาแล้วย้อนกลับไปดูชีวิตของตัวเอง มันใช่หมดทุกอย่างเลยที่ครูสิตาพูดเออ เราเป็นแบบนั้นเราพูดแบบนั้นเราคิดแบบนั้นเราเลยได้แบบนั้นหลังจากนั้นเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆค่ะความคิดเดิมๆตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆชีวิตเราเจอปาฏิหาริย์ด้านดีตลอดเวลาชีวิตเราแม่งโคตรโชคดีเลยชีวิตเกดนี่โคตรโชคดีตลอดเวลาเลยตื่นมาตอนเช้าค่ะโปรแกรมให้ตัวเอง ใส่พลังให้ตัวเองค่ะขออภัยด้วยสายเข้านะโทรมาสั่งของอีกแล้ว สุดยอดเลยเห็นไหมเชื่อว่าเราโคตรโชคดีเลยนะคะความโชคดีค่ะหลายๆคนใฝ่ฝันมาก ไม่ว่าจะโชคดีด้านไหนของชีวิตก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนโคตรโชคดีด้วย ฉันโคตรโชคดีแล้วก็เชื่อไปเลยว่าเราโชคดีโอเคป่ะเอออยากจะมีหลายๆหัวข้อมากเลยนะ ที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะอันนี้ค่ะต่อไปค่ะพอเราเชื่อแล้วในสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำต่อมาค่ะไม่ใช่เชื่อนอนเชื่ออย่างเดียวมโนอย่างเดียวว่าชีวิตจะดีขึ้น ไม่ได้นะคะคุณจะต้องหางานที่มันทำให้เรารวยขึ้นได้ด้วย อันนี้สำคัญเลย คุณจะต้องหางานที่มันจะทำให้เรารวยขึ้นได้บางคนทำงานประจำอยู่ค่ะเงินเดือนหมื่นห้า และก็ทำอยู่แบบนั้นแต่เชื่อว่าเราจะได้เงินล้าน กี่สิบปีคะ หรืออาจจะจนตายยังไม่มีเงินล้านเลยด้วย จะต้องหางานที่มันทำให้เรารวยได้อย่างเกดเองไอไม่ต้องยกตัวอย่างใครเลยยกตัวอย่างเกดเลยนะเกดเองเปิดร้านขายกล่องไปรษณีย์ด้วยใช่ไหม รายได้นะต่อวัน อ่ะอาจจะเป็นหลักพัน แต่เราก็ต้องมาคิดว่าคนผ่านหน้าร้านเราอะ วันหนึ่งอะมันกี่คนแล้วเขาจะเข้ามาซื้อทุกคนไหมมันมีโอกาสได้เดือนหนึ่งเป็นล้านไหมถ้าขายแค่หน้าร้าน ถูกปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะโลกมันเปลี่ยนไปค่ะโลกบังคับให้เราเปลี่ยนแล้วค่ะยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ค่ะถ้าคุณอยากจับเงินล้านคุณคิดว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นคุณคิดว่าคุณจะรวยขึ้นได้เงินแสนเงินล้านเหมือนคนอื่นเขาคุณจะต้องเข้ามาสู่โลกออนไลน์ร้านเกดเปิดหน้าร้านก็จริงแต่เกดก็มีเพจในโลกออนไลน์ อืม นะคะแล้วเกดก็ไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียว เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องเปิดรับการไหลของเงิน เพิ่มมากขึ้น อย่างเกดเองเกดก็ทำ TSW กับครูสิตาเพราะ TSW กับร้านขายกล่องไม่เหมือนกันนะคะรายได้ไม่เหมือนกันนะคะร้านขายกล่องต้องขายตลอดชีวิตวันไหนหยุดขายไม่มีรายได้ไม่มีเงิน อ่ะ เออแต่ TSW เราหยุดขายแต่เราก็ยังได้เงินเหมือนกับเรามี เขาเรียกว่าอะไรเฟรนไชส์เป็นของตัวเอง เหมือนกับเราเป็นเจ้าของเซเว่นขออนุญาตยกตัวอย่างเซเว่น นะคะและเราก็ขยายสาขาไปเรื่อยๆ นึกภาพง่ายๆนึกภาพออกเนาะนะเหมือนเราเป็นเจ้าของเซเว่นระบบ TSW ค่ะทำงานได้ทั่วโลกค่ะขอให้มีมือถือกับอินเทอร์เน็ตค่ะ อย่างเกดอยู่บ้านตอนเนี้ย วันนี้ก็ขายของได้ บางวันเกดขายไม่ได้แต่ตัวแทนเกดก็ขายได้เงินก็เข้ารายได้ก็เข้าเราเห็นไหม นอกจากเกดมีรายได้จากร้านกล่องเกดยังมีรายได้จาก TSW ด้วยแล้วตอนนี้ค่ะ TSW ก็มีกำลัง วันนี้ ครูสิตาจะเปิดตัวโปรเจกต์ เอ่อ digital product สินค้าใหม่ เออนะคะเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกตอนนี้ค่ะเป็นยุคของแพลตฟอร์มแล้วค่ะ TSW ก็พัฒนาต่อเนื่องค่ะมีแพลตฟอร์มเข้ามาให้เราจับค่ะเห็นไหม ยุคออนไลน์มันต้องทำออนไลน์ ยุคไหนๆคุณ เขาเรียกว่าอะไร เวลาโลกเวลายุคมันเปลี่ยนไปไหนเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ถึงแม้เราจะไม่อยากเปลี่ยนแต่เขาก็บังคับให้เราเปลี่ยนเหมือนโทรศัพท์อะ เดี๋ยวนี้มีไหมโทรศัพท์จิ้ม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 ไม่มีก็มีแต่เลื่อนเลื่อนเลื่อนคนแก่ยังต้องเปลี่ยนพัฒนาตัวเองมาใช้โทรศัพท์เลื่อนๆเลย แม่เกดอะใช้แต่เป็นโทรศัพท์กดกดกดพอเอาแบบเลื่อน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 ให้ใช้บ่นแรกๆก็บ่นแต่ต่อไปเป็นไงคะก็ต้องใช้เพราะแบบกดกดมันไม่มีขายแล้วมันเอาไปแล้วเห็นไหมโลกก็ต้องบังคับให้เราเปลี่ยน คนแก่ก็ต้องมาเปลี่ยนใช้โทรศัพท์มือถือแบบ ทัชสกรีนเห็นปะ เออเพราะฉะนั้นค่ะคุณปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะที่คุณจะต้องเปลี่ยนไปตามโลกค่ะ อืมวันนี้ตัดสินใจให้ได้ ตัดสินใจว่าจะเริ่มหรือยังตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไป เริ่มที่จะเปลี่ยนชีวิต ตัดสินใจเริ่มเปลี่ยนความเชื่อใหม่ๆความเชื่อเดิมๆที่มันทำให้เรามีมีชีวิต เหมือนเดิมย่ำแย่เหมือนเดิมอ่ะตัดมันทิ้งออกไป สวัสดีพี่จิตรค่ะ เกดฝันถึงพี่จิตรตั้งหลายครั้งเลยขอนอกเรื่องนิดนึงนะ <laughs> เออฝันพี่จิตรว่าพี่จิตรขายก๋วยเตี๋ยวนะสงสัยเอออยากกินมากนะคะเออได้ข่าวอยู่นะคะถามถามอยู่เนาะว่าเป็นไงบ้างดีขึ้นดีขึ้นหายเร็วๆนะคะกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวเร็วๆนะคนเรากินเยอะเลย <laughs> นะคะโอเคนะคะ วันนี้ตัดสินใจซะนะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะไปแล้วว่าจะมาสั้นๆเห็นไหมเออพอได้ออกมาพูดนะคะก็แบบว่า <laughs> เอออยากบอกเลยหลายเรื่องเลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะวันนี้เริ่มต้นนะคะยี่สิบเอ็ดวันนี้ ตัดสินใจรวยซะยี่สิบเอ็ดวันนี้มารวยซะเออหัวข้ออะไรมันประมาณนี้แหละนะเออนะคะมาแล้วเรามาเริ่มกันเนาะวันนี้เริ่มต้นที่เปลี่ยนความเชื่อก่อนเปลี่ยนความคิดเดิมๆก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อไปค่ะนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะฝากทุกๆคนให้คิดด้วยนะว่าอยากมีชีวิตเหมือนเดิมหรืออยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลือกเองค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ